รถสวยปีใหม่ไม่น้อย เชื่อสิเชื่อ X รถตู้รถครอบครัวก็มี รถหรูซุปเปอร์คาร์ดูแลอย่างดี บริการหลังการขายดูแลอย่างเฉียบเฉียบเฉียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิเชียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X เชียบ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณตีห้าสี่สิบ แล้วเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมาเรามาเอา รถ Vellfire นะคะของลูกค้าขึ้นตั้งแต่ตอนประมาณ ตีห้าแล้วพอดีฝนตกเนาะก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ราชบุรีนะคะ เพราะว่าต้องนัดลูกค้าไว้ประมาณแปด แปดโมงไม่เกินเก้าโมง แต่ว่าเราก็เผื่อเวลาไว้แล้วนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ถึงบ้านลูกค้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา คุยกันอีกทีนึงนะ แต่จะบอกว่าตอนนี้แบบฝนตกด้วยแล้วก็มืดมากด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวใกล้จะสว่างแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตดูทางก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไว้ค่อยมาคุยกันมาเจอกันอีกนะคะ
รถสวยปีใหม่ไม่น้อย เชื่อสิเชื่อ X รถตู้รถครอบครัวก็มี รถหรูซุปเปอร์คาร์ดูแลอย่างดี บริการหลังการขายดูแลอย่างเฉียบเฉียบเฉียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิเชียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X เชียบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟี่
ได้ครับ
เดี๋ยวต้อยขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ก็มามอบรถให้ลูกค้านะคะ ก็คือคุณฟี่นั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวต้อยขอสัมภาษณ์พี่ฟี่นิดนึงว่าคำถามแรกเลยพี่ฟี่ คือรู้จัก Xhomecar ได้ยังไงคะ
เอ็กคมคาเนี่ยเดิมทีเนี่ยผมเป็นแฟนพันธุ์แท้นะตั้งแต่เพจที่แล้วละ
อ๋อ
พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมก็เห็นเอ็กอะไลฟ์กับคุณแชมป์
อ่าฮะ
แล้วก็บอกมีบอกมีเปิดเพจใหม่ผมก็เข้าไปติดตาม แล้วก็ไปเห็นรถคันเนี้ย
ก็คือไอ้เจ้า Vellfire สีขาวคันนี้ใช่ไหมคะถามอีกคำถามหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
คือพี่ทำไมถึงเลือก Xhomecar
ดูจากรถดูจากอะไรอะค่อนข้างใหม่แล้วก็คือแต่เราเราก็ดูจากทางเพจดูอะไรนะแล้วก็พอวันที่ตัดสินใจจองเจ้าคันเนี้ยก็เลยโทรไปคุยกับคุณเอ็กซ์เอ็กก็ให้คำแนะนำดีเอ้ยเรา เราไม่ดูแล้วเราจองเลย คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เอาวะขอขอเลยละกันคันเนี้ย
ตอยต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้มีโปรโมชั่นแล้วก็เป็นรถที่ดีด้วยแต่คือโปรโมชั่นของเราเป็นโปรโมชั่นเปิดเพจมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน กว่าบาทแล้วก็เราก็แถมให้พี่ฟี่จริงๆแล้วบังเอิญว่ารถคันนี้ตอบโจทย์พี่ฟี่ทุกอย่างทั้งการใช้งานแล้วก็รุ่นแล้วก็ปีและราคา นะคะซึ่งตอยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะที่ไว้ใจ Xhomecar แล้วก็ไว้ใจเรานะคะให้บริการถามนึงพี่ฟี่
ครับ
อ่าแล้วเห็นรถวันนี้วันแรกเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดูรูปก็ชอบแล้วพอมาวันนี้ดูโอ้โห สวยกว่าสวยกว่าในรูปเยอะเลยครับ
เพราะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดรถมาพี่ฟี่พูดบอกว่าอุ้ย นี่มันรถมือสองจริงๆเหรอแบบมันมันใหม่มากจริงๆคือพี่ฟี่พูดแบบนี้เลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับบริการของเรา
เยี่ยมมากครับโดยโดยส่วนตัวแล้วคือไม่เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็เลยบอกอ่าทำอย่างนี้ให้ได้ไหมทำนี้ได้ไหม ซึ่ง xHomecar สามารถตอบโจทย์ผมได้หมดเลยนะครับต้องต้องยังไงต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟี่นะคะที่ให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับเรานะคะเพราะว่าเราไม่อยากกวนเวลาเขาเยอะเนาะอ่ะอันนี้นะคะตอยก็ขอส่งมอบนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้ายังไงนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอย่าลืมติดตามนะคะเพจ xHomecar นะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ฟี่อีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
ผมขอบคุณครับ
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X เชียบ